สวัสดี เพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ที่กำลังประพฤติ กำลังปฏิบัติธรรม วันนี้จะพูดถึงเรื่อง ให้เราทุกองค์ทุกรูป นึกถึงความตาย ทำให้ทุกอย่าง กลายเป็นเรื่องเล็ก ตามธรรมดา การพลัดพราก เป็นธรรมดาของชีวิต แต่ยากที่คนทั่วไป จะทำใจได้ ดังนั้น ท่านทั้งหลาย จึงควรพิจารณา มรณสติอยู่เสมอ เพราะจะช่วยเตือนใจให้ตระหนัก ถึงความจริงของชีวิตว่า ไม่มีอะไรจียังยั่งยืนหรือเที่ยงแท้ ดังนั้น หากเกิดความพลัดพรากขึ้นมา ก็จะทำใจได้ อย่าไปคิดเตรียมตัวเมื่อเกิด ความพลัดพรากสูญเสีย หรือเกิดเหตุร้ายกับเรา หรือกับคนรักของเรา การคิดแบบนี้ เรียกว่าประมาท เวลาท่านทั้งหลาย ไปงานศพไปสวดงานศพกันก็ดี ท่านทั้งหลายก็ควรใช้โอกาสนี้ เตือนใจตัวเองว่า สักวันหนึ่งนั้น คนรักของเรา หรือแม้แต่ตัวเราเอง ก็จะเป็นอย่างคนที่อยู่ในโรงด้วย แทนที่จะพูดคุยสังสรรค์กัน ก็ควรเปิดใจระลึกน้อมรับธรรมะจากผู้ตาย ก็จะทำให้เราเกิดความขวนขวายไม่ประมาท ไม่แต่เฉพาะงานศพเท่านั้น ไม่ว่าอะไรที่จะเกิดขึ้นกับเรา ในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะเมื่อเกิดสิ่ง ไม่พึงปรารถนากับเรา ขอให้เราโยงไปถึงเรื่องความตายเสมอ มันอาจช่วยทำให้เราได้ประโยชน์ จากเหตุการณ์นั้น แทนที่จะทุกข์กับสิ่งที่เกิดขึ้น อย่างเช่นเงินหาย คนส่วนใหญ่มักจะเสียใจ ไม่ได้เสียแต่เงินหรือเข้าของ แต่เสียใจด้วย เรียกว่าเสียสองต่อ แต่เราลองนึกต่อไปสักหน่อยว่า ในอนาคต เราจะต้องเสียมากกว่านี้ เมื่อถึงวันที่เราตาย มีสิบล้านก็สูญสิบล้านมีหมื่นล้านก็ เสียหมื่นล้าน หรือบางคนโทรศัพท์หาย นั่นเป็นเรื่องเล็กน้อยมาก ถ้าเสียแค่นี้เรายังทำใจไม่ได้ แล้วเราจะทำอย่างไรกับความสูญเสียที่มากมายมหาศาล ในวันข้างหน้า ซึ่งจะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ถ้าเรามองในแง่นี้ การที่เงินหายโทรศัพท์หาย กลายเป็นของดี เพราะมันช่วยให้เราฝึกใจ ของเราให้รู้จักปล่อยวาง เป็นเหมือนบททดสอบ ให้เราพร้อมรับมือ กับความสูญเสีย ในวันข้างหน้าได้ เวลาเจ็บป่วย ให้เราลองนึกว่า ถ้าเราป่วยหนักกว่านี้ หรือกำลังจะตาย เราจะทำอย่างไร ให้ถือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา เป็นสัญญาณเตือน ให้เห็นความจริงของชีวิตว่า ทุกอย่างเป็นอนิจจัง สังขารเราก็เป็นอนิจจัง ซึ่งต้องจบลงที่ความตาย ขณะเดียวกัน ก็ให้มองว่า ความเจ็บป่วย เป็นเครื่องฝึกใจของเรา ให้เข้มแข็ง และรู้จักปล่อยวาง หรือจะมอง เป็นบททดสอบก็ได้ว่า ถ้าเรื่องแค่นี้เรายังไม่สามารถผ่านไปได้ แล้วเราจะทำอย่างไร เมื่อเราเจอความตายของตัวเอง หรือของคนที่เรารัก ถ้านำทุกอย่าง ที่เกิดขึ้นมาโยงกับเรื่องความตาย เราจะรู้สึกได้ว่า เงินหายถูกคนตำหนิถูกคนวิจารณ์หรือตกงาน กลายเป็นเรื่องเล็กน้อยไปเลย เพราะเทียบไม่ได้ กับความตายที่เกิดขึ้นกับเรา หรือคนรัก หากคิดได้อย่างนี้ เราก็จะได้ตระหนักชัด ถึงความไม่เที่ยงของชีวิตมากขึ้น ขณะเดียวกัน ก็จะมีภูมิต้าน ต่อความพลัดพรากสูญเสีย ให้เราพร้อมรับมือกับความตายได้ดีขึ้น ไม่ใช่ไปเตรียมตัวตาย เอาตอนเกิดเหตุร้ายแล้ว การคิดแบบหลังนี้เรียกว่า ไปตายเอาดาบหน้า ซึ่งเป็นความประมาท และมักจะตกมาตายจริงๆ เมื่อวันนั้นมาถึง สำหรับคน ที่มีความเชื่อว่าตายแล้วสูญ ให้คิดว่า เสียเวลาที่จะไปเถียงว่า ตายแล้วสูญหรือไม่ เราไม่ต้องสนใจ แต่อยากให้มองอย่างนี้ว่า ในเมื่อทุกคนต้องตายแน่ๆ ไม่ดีกว่าหรือ ถ้าจะตายอย่างสงบ ทุกคนร้อยทั้งร้อย ถึงแม้ไม่เชื่อเรื่องสวรรค์เรื่องนรกก็ต้องการ ให้วาระสุดท้ายของตน จบอย่างสงบ ไม่มีใครอยากทุรนทุราย เวลาใกล้ตาย เพราะรู้ดีว่า มันทรมานมากแค่ไหน เงินทองหรือเกียรติยศมีมากเท่าใด ก็ช่วยอะไรไม่ได้เลย ถ้าคนคิดเช่นนั้น หรือพวกท่านคิดเช่นนั้น ให้ตระหนักว่าการตายอย่างสงบ เป็นสิ่งสำคัญ ที่คนเราควรจะเข้าถึงให้ได้ ก็น่าจะเตรียมตัวเสียแต่ตอนนี้ ถึงแม้ไม่เชื่อเรื่องนรก ไม่เชื่อเรื่องสวรรค์ หรือชาติหน้าก็ตาม ถ้าเขาเห็นว่าการตายอย่างสงบเป็นของดี เขาจะเห็นความสำคัญ ของการทำความดี ไม่ทำความชั่ว สร้างกุศล เพราะทั้งหมดนี้ คือพื้นฐานของการตายอย่างสงบ องค์สมเด็จพระบรมครูเจ้า พระองค์ทรงเห็นว่า คนเราควรทำความดี โดยไม่จำเป็นต้องเชื่อว่า มีชาติหน้าก็ได้ และพระองค์ก็ไม่เห็นความจำเป็น ที่จะต้องโน้มน้าวผู้คนให้มาเชื่อเรื่องนี้ เพราะเป็นเรื่องที่ยากแก่การพิสูจน์ ให้เห็นชัดโดยปราศจากข้อสงสัย อย่างไรก็ตาม พระองค์ทรงให้เหตุผลว่า ทำไมเราจึงควรทำความดี ไม่ว่าจะเชื่อเรื่องชาติหน้าหรือไม่ มีจริงหรือไม่ กล่าวแล้ว คือถ้าหากว่า เชื่อเรื่องชาติหน้าแล้ว เราทำความดี เราก็ย่อมได้ความสุขทั้งชาตินี้ และชาติหน้า แต่ถ้าชาติหน้าไม่มี การทำความดี ก็ทำให้เรามีความสุข ในชาตินี้อย่างแน่นอน อย่างน้อย ก็ได้ประโยชน์หนึ่งขั้นแล้ว ในทางตรงกันข้าม หากเราทำชั่ว แล้วมีชาติหน้า เราก็จะได้รับความเดือดร้อน ทั้งชาตินี้และชาติหน้า หรือถึงแม้ไม่มีชาติหน้า การทำชั่ว ก็ทำให้เราเดือดร้อน ในชาตินี้อย่างแน่นอน คือการทำความดีนั้น มีแต่ผลดี ไม่มีผลเสียเลย ไม่ว่าจะมีชาติหน้าหรือไม่ก็ตาม เรื่องการเตรียมตัวตายก็เหมือนกัน พวกท่านทั้งหลาย ไม่จำเป็นต้องเชื่อเรื่องชาติหน้า แต่มั่นใจว่า ถ้าคุณงามความดี เตรียมตัวเตรียมใจ ไว้เสมอ พวกท่านจะไม่ทุรนทุราย จะตายอย่างความสงบ เศรษฐีร้อยล้านพันล้าน ก็ต้องการตายแบบนี้เหมือนกัน ก็คือตายอย่างสงบ เพราะว่าเห็นคนทุรนทุรายใกล้ตายแล้ว ช่างน่าสมเพชเวทนายิ่งนัก การเตรียมตัวเตรียมใจนั้น พูดไปแล้วก็หนีไม่พ้น การฝึกฝนปฏิบัติของตน ที่เรียกว่าไตรสิกขา ได้แก่ศีลสมาธิปัญญา ศีลคือการทำความดี ละเว้นความชั่ว ถ้ามีศีลดี อย่างน้อย ก็มั่นใจได้ว่า เราไม่ได้ทำความชั่ว มีกุศลเป็นเครื่องหนุนเนื่องชีวิต สมาธิ หมายถึงการฝึกจิต รวมทั้งการเจริญสติ ถ้ามีสติรักษาใจ ก็มีหลักประกันได้แล้วว่า เราจะสามารถเผชิญ กับความเจ็บปวดทั้งหลายได้ ไม่ทุกขเวทนา ถ้าให้ดียิ่งกว่านั้น คือการเจริญปัญญา การเจริญปัญญาจนเห็นถึงความไม่เที่ยงของชีวิต เห็นแม้กระทั่งว่าตัวตนไม่มีอยู่จริง สามารถละวางความยึดติดถือมั่นในตัวกูของกูได้ ถ้าเห็นถึงขนาดนี้ ก็ไม่ใช่แค่ตายอย่างสงบ แต่อาจเป็นการตายอย่างสว่าง คือมีปัญญา ในวาระสุดท้าย จนสามารถหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงได้เลย มีพระอรหันต์หลายท่าน ที่บรรลุธรรมขณะจะปรินิพพานในช่วงนั้น ท่านประสบทุกขเวทนาอย่างแรงกล้า แต่มันกลับช่วยให้ท่านเกิดปัญญา และเห็นถึงความไม่เที่ยงของสังขาร จนละวางสังขารได้อย่างสิ้นเชิง พร้อมๆกับที่สิ้นลม เรียกได้ว่าตายทั้งกาย ตายทั้งกิเลส การตายดี ในพระพุทธศาสนา ไม่ได้อยู่ที่การตายด้วยใจสงบเท่านั้น แต่มุ่งให้เกิดการตายด้วยจิตที่สว่าง ก็คือการที่มีปัญญา เห็นสัจธรรมของชีวิต อย่างน้อย ก็ควรทำให้ถึงขั้น ที่ตายอย่างสงบได้การตายอย่างสงบนั้น จะเป็นไปได้ก็ด้วยการหมั่นทำความดี คือรักษาศีล ดีกว่านั้นคือการฝึกจิต ด้วยการทำสมาธิภาวนา เช่นการเจริญสติ ซึ่งจะทำให้เราสามารถ รับมือกับความทุกข์ได้ดีขึ้น คือคนที่ทำความดี บางครั้งก็ยังทุกข์ เวลาเจ็บป่วยก็ยังทุกข์ ทุกข์ทั้งกายทุกข์ทั้งใจ หากฝึกจิตไว้ดี เช่นมีสติ มีสมาธิ บางทีความเจ็บปวดทางกาย ก็ทำอะไรไม่ได้ มีผู้หญิงคนหนึ่ง เป็นโรคไข้พุ่มพวง ตั้งแต่อายุสิบสองปี จนไตวายต้องฟอกไตตั้งแต่เล็ก เธอมีประสบการณ์ไม่ดี กับการรักษาแต่แรก คือถูกเจาะไขสันหลัง แล้วเจ็บมาก จึงกลัวเข็มฉีดยา และเกลียดหมอมาก ไปโรงพยาบาลทีไรก็จะด่าหมอ บางครั้งก็ร้องกรีดจนชักหรือเก่งจนหมดสติไป เป็นอย่างนี้ครั้งแล้วครั้งเล่า ต่อมาได้มีโอกาสทำกรรมฐาน จากการแนะนำของหมอคนหนึ่ง ที่รักษาไตของเธอ เธอตั้งใจปฏิบัติจนหายกลัวเข็ม สามารถมองดูเข็มขนาดตะปูแทงได้โดยไม่กรีดร้องเหมือนก่อน ต่อมาเธอต้องผ่าตัดเปลี่ยนไต ปรากฏว่าแพ้ยาระงับปวดจนอาเจียนแผลระบม หมอไม่รู้จะทำอย่างไร แต่พอเธอตั้งสติได้ ก็กินยาแค่พาราเม็ดเดียว แล้วก็ตามดูลมหายใจ จนหลับไป ทำให้การผ่าตัดผ่านไปได้เรียบร้อย โดยไม่มีเสียงเจ็บร้องเลย หมอเองก็แปลกใจว่า เธอ ทำไม ไม่ร้องทำได้อย่างไร นี่เป็นตัวอย่าง ของคนธรรมดา ที่เจริญสติ ทำสมาธิภาวนา จนสามารถระงับความเจ็บปวด หรือทุกขเวทนาทางกายได้ ถ้าหากว่าเรากลัวความตาย หรือความเจ็บป่วยในระยะสุดท้าย ลองเจริญสติสมาธิอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้เราสามารถนั้น เผชิญกับความตายและความเจ็บป่วย เจ็บปวดได้ดีขึ้น ครั้งหนึ่งหลวงปู่แหวนนั้นขาหัก เข้าโรงพยาบาลเพื่อจะผ่าตัด หลวงปู่แหวนท่านบอกกับหมอว่า ผ่าตัดเลย ไม่ต้องฉีดยาอะไรทั้งสิ้น นั่นเป็นเพราะว่าท่านนั้น สามารถแยกจิตออกจากกายได้ เวทนาก็สักแต่เวทนา ไม่ใช่ตัวตนของท่านท่านคิดอย่างนี้ จิตมันไม่ได้รับอาการเจ็บปวดทั้งหลายที่เกิดขึ้นกับท่าน สิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ ที่วิทยาศาสตร์ทั้งหลาย ไม่สามารถพิสูจน์ได้ ทีนี้จะพูดถึงการสร้าง บรรยากาศที่สงบ ซึ่งหมายถึงการจัดสิ่งแวดล้อมให้ดี ไม่มีเสียงอึกทึกคึกโครม ไม่มีคนมาร้องห่มร้องไห้อยู่ข้างเตียง บรรยากาศเหล่านี้ ช่วยให้ผู้ป่วยจากไป อย่างสงบได้ แต่มีบางคนที่ชอบความพลุกพล่าน ตามชาวบ้านตามชนบท ถ้ามีลูกหลานมาห้อมล้อมหรือวิ่งเล่นอยู่ใกล้ๆก็จะชอบ เขาอาจไม่ชอบความสงบแบบคนเมือง อันนี้เป็นเรื่องนานาจิตตัง แต่ถ้ามีคนช่วยน้อมจิตเขาให้เกิดความสงบได้ก็จะดี ผมก็พูดให้ท่านทั้งหลาย ฟังมาก็พอสมควร แก่เวลา เพราะฉะนั้นแล้ว สิ่งที่ผมพูดให้ท่านทั้งหลายฟังนั้น หวังว่าท่านคงเข้าใจ ถ้าหากเราทำสิ่งต่างๆได้อย่างถูกต้อง เราก็สามารถพบความสุขได้ ในเวลาที่ตาย บุญย่อมนำให้เกิดสุขในยามสิ้นชีวิต ภาษิตสั้นๆนี้มีความหมายมาก คือบอกว่าแม้กำลังจะตาย ก็ยังสามารถมีความสุขได้ ประการต่อมาคือ บอกว่าบุญนั้น ไม่เพียงให้ความสุข ขณะที่เราทำเท่านั้น แต่ยังมีอานิสงส์ตามมาตอน เรากำลังจะตายด้วย ดังนั้นจึงควรหมั่นทำความดี สร้างบุญสร้างกุศลอยู่เสมอ ดังได้ที่กล่าวไปแล้วว่าการที่สอนให้ท่านทั้งหลาย เพื่อนสหธรรมมิก คือการระลึกถึงความตายอยู่เสมอ จะทำให้เรากระตือรือร้น หมั่นทำความดี และทำหน้าที่ของตนให้เสร็จสมบูรณ์ไม่คั่งค้าง อย่างไรก็ตาม หน้าที่หรือการงานบางอย่างนั้น ไม่มีวันเสร็จหรือถึงจะมีวันทำเสร็จแต่เราอาจไม่ทันทำให้เสร็จก็ได้ เพราะความตายมาถึงเราเสียก่อน จึงต้องพร้อมที่จะปล่อยวาง แม้งานไม่เสร็จก็ไม่กังวล ไม่ว่างานนั่นจะสำคัญแค่ไหน ถ้าไม่เสร็จก็คือไม่เสร็จ ในเมื่อทำเต็มที่แล้ว จึงพร้อมที่จะวางได้ ไม่มีการแบกเอาไว้ในใจอีกต่อไป เพราะฉะนั้นแล้ว ท่านทั้งหลาย ได้มีโอกาส มาบวชเป็นเพศบรรพชิต ละออกจากการครองเรือนแล้ว การที่ท่านละออกจากการครองเรือนนั้น ก็เพื่อมุ่งหวังเข้าสู่พระนิพพาน แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่พระนิพพานนั้น เราต้องมีอารมณ์ที่รู้เท่าทัน สิ่งที่เป็นกิเลสทั้งหลาย ที่มันพอกพูนอยู่ในจิตในใจของเราท่านทั้งหลาย วันนี้ก็พูดมาพอสมควรแก่กาลเวลา ก็ขอน้อมจิตอนุโมทนากุศลผลบุญ กับท่านทั้งหลาย ที่ได้ประพฤติปฏิบัติได้ทำวัดสวดมนต์ได้นั่งภาวนา ขอให้ท่านทั้งหลายจงนั่งภาวนาต่อไป ขอความสุขสวัสดีนั้นจงบังเกิดขึ้นมีกับท่านทุกรูปทุกองค์เทอญ